สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้เราก็มาออกล่างานต่างจังหวัดนะฮะ อยู่บ้านไม่ได้แล้วฝนตกเกี่ยวกับฟ้ารั่วทั้งวันทั้งคืน ต้อง ออกมาหางานแล้วครับนี่เราอยู่ที่บึงบอระเพ็ดนะฮะ งานของใครก็อ่านกันเอาเองนะครับผม เห็นแล้วคิดถึงเลยฮะ เจ้า CAT สามสองศูนย์ ดี ทู ไม่ได้มาสองปีแล้ว มาเมื่อปีก่อนนะฮะ มาทอย ปีนี้ก็มาตักที่เราทอยกองไว้เมื่อปีก่อนก็ ไปลงงานแล้วฮะ ดูแบ็คโฮนะเพียบเลยนะฮะ เป็น Super X นะโกเบ Super X นั่นเป็น ดี ทู เหมือนกัน นู่นก็ Next Gen แล้วครับ วิ่งตามหนัก แองเจิล ฝนตกนะฮะฝนตกเมื่อคืนหนูหน้างานเละเทะน่าดูเลย นี่วันนี้ไปได้เริ่มงานก็ เก้าโมงสิบโมงนะฮะ ผมว่าเกิดตกแบบเมื่อคืนเป็นแถวบ้านผมนี่เรียบร้อยฮะจอดรอสองสามวันนะ แถวบ้านเราเป็นดินอุ้มน้ำนะ ที่นี่ไม่เท่าไหร่ก็มีเกรดเดอร์มีรถไถกระโปงคอยเซฟทางตลอดนะ มาตรฐานงานเขานี่ ยอดฮะบริษัท บริษัทขัดมาศ ได้มีโอกาสมาร่วมงานด้วยแล้วปีนี้ โน่นนายอ้นนะนายอ้นนายอ้นลงตักเน็กเจนแล้ว คนขับฝีมือฮะอ่านงานขาดดีฮะทำทางไว้ ขาดดีทำทางให้รถพ่วงนะฮะ รถใหม่ๆอย่างนั้นนะฮะทีมงานนี้ ปิม โอ้จังหวะพอดีเลยครับผมจังหวะทำทางพอดีฮะ มีโอกาสมาถ่ายวิดีโอนิดนึง สามสองศูนย์ ดี ทู นะฮะ โบนุ่นก็ ดี ทู ครับ นู่นก็ ดี ทู เนี่ยไม่ใช่นั่นนั่น Next Gen นะโหบูมมาหน่อยนั่น Next Gen ด้านในสุดนู่นก็ Mark สิบ ฮะ สุรศักดิ์คัชมาศนะฮะ สนใจรถมาวิ่งด้วยก็ติดต่อไปทางบริษัทเลยนะครับ สอบถามราคากันให้เรียบร้อย งานดีครับงานดี ตอนนี้ก็ยังไม่ปิดรับรถนะช่วงที่ผมถ่ายนี้นะครับยังยัง เพื่อนไหนรถว่างสนใจก็ลองเข้าไปติดต่อดูครับ งานยาวๆฮะงานยาว โอ้เสียงที่มันเสียงที่คุ้นเคยฮะรถนายดอนนายดอน หลงโบทีมงานเราเองครับผม นิ่งเลยอ๋อไม่ใช่ฮะติดติดติดคิว ติดรถติดรถ นึกว่าจุกไปแล้ว เสียงนี่สนั่นบึงเลยฮะ รถนี่ทั่วฟ้าเมืองไทยนะมั้งมาวิ่งงานนี่ครับเนี่ย รถเยอะฮะ รถเยอะแต่แบ็คโฮก็เยอะฮะไม่ติดคิว หน้างานก็กว้างฮะเทไปนะครับ วิ่งตามหนักครับ นายดอนนี่เอาเรื่องจริงเอาเรื่อง จ้วงครับจ้วงยังไว โคตรไวเลยฮะ ต้องขออภัยเรื่องมุมมองด้วยนะครับ อาจจะไม่หลากหลายเท่าไหร่นะมุมมองการถ่ายนะ ก็ต้องอยู่กับรถแล้วครับไปไหนไม่ได้รถต่อคิวเยอะ ต้องคอยขยับฮะ อย่างไวนะครับ บุงกี่ก็เริ่มสั่นคลอนะตามอายุอานามครับผมรถ ปั่นแท่นสวยๆระหว่างรอรถบรรทุกครับ คลิปดีทูคลิปนี้ต้องดูให้ดีนะครับ ดีทูเหมือนกันนะแต่ผมสลับไปสลับมานะฮะ เบอร์สิบเก้ากับเบอร์ยี่สิบไปประมาณนั้นฮะ แต่ก็เป็น ดี ทู เหมือนกันจะได้เปลี่ยนมุมมองได้ไม่น่าเบื่อเลยครับ ก็เป็นงานตักอย่างเดียวนะฮะ โอ้โหเต็มแล้วแป๊บเดียวเองนาทีเดียวฮะ อีกหน่อยผมอีกหน่อยครับอีกหน่อย ดี ทู ตัวนี้ก็เป็น ดี ทู โฉมก่อนจะเป็น Next Gen แล้วแหละครับ กองใหญ่ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่ตามรับชมนะอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับผม ช่องทางการต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิว ก็ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยเด้อ ขอบคุณมากครับผม งานนี้อีกยาว อยู่กันอีกยาวๆ